เต็มยศเนาะพี่บอลเดี๋ยวเปิดไมค์ให้กันอ่ะดึงไมค์มาสิอ๋อทำหน้าที่หน่อยสิตัวเองก็เป็นดีเจเหมือนกัน
อ่ะลืม
<laughs> อ่า พี่บอลอ่ะแนะนำตัวนิดหนึ่งเอาแบบว่าวันนี้พี่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการนุ่มนิ่มนะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยโอ้ย เบาๆก็ได
อาเตะอานั่งไกลๆก็ได้สดักเฮอ
้ เออเออเออเอาไมค์ออกไกล
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะอันดีเจวันมาแต่บ่าย 3หนาคิดว่าดีเจนุ่มนิ่มสีบ่มาเขารายการเฮอ
ๆ
ถ้าคุณย่ายผู้เดียวนี่ละ
อ้าวอ้าว เนี่ยทำไมถึงชอบเรียกนุ่มนิ่มว่าคุณยายคุณป้าตลอดเลยอ่ะ
<laughs> เป็นน้องสาวสวยที่สวยที่สุดในรายการของเรานะจ๊ะ
เพราะมีคนเดียว
ใช่และกับผู้ให้ก็มูพร้อม
จ้าแมน
นะครับขอบคุณดีเจนุ่มนิ่มมากเลยที่เอาดีเจบอลมาเขารายการนำทุกเที่ยกันนั่งฟังเพิ่นฟอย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 อยังซี่ล่ะ
อืม ก็เห็นว่าอ้ายปากเซเวอยู่เนาะ
ธรรมดาละกันคอยปากสมัแจ
<laughs> เอ๊ะใช่ไหมเขา พูด อย่างนี้ถูกไหมเซเว่นี่ไม่ใช่เป็นคำว่าใช่ไหม
แมนแล้ว
เป็นคำน่ารักเนาะจริงๆก็เป็นคนขอนแก่นนะแต่ภาษาอีสานยังไม่100%ยังไม่แข็งแรง100%ด้วยความที่คุณแม่เป็นคนราชบุรีก็เลยแบบเป็นครึ่งลาวครึ่งไทยนะพอกระเด้งอะอะไรนะเขาเรียกพอกระเทินเออ
ข่อยมานั่งอยู่นี่ข่อยเราหนหวยได้พี่น้องอีหลีเด้ มันจะสิหนหวยคือข่อยบ่จักสิเว้าไทยเว้าอีสานใส่น้ำกันนะบัดนี้
ไม่ไม่ เอ้าก็พี่พูดลาวอ่ะหนูก็อยากจะพูดลาวกับพี่เนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยตกไทยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยฟังเอาเด้อไทยพี่น้องฟังรายการขึ้น <laughs>
พี่พี่อยากจะรู้เรื่องเดี๋ยวเอาเรื่องส่วนตัวพี่ก่อนพี่เป็นอะไรอ่ะทำไมโลกโซเชียลเขารู้จักพี่หมดเลยอ่ะเออพี่เป็นอะไรเหรอเล่าให้ฟังนิดนึงได้ปะ
อ๋อ คืออย่างนี้นะ
จ้าอ่ะมาไทยแล้วใช่ไหมเออเห็นไหมใครกันแน่จากลาวมาตกไทยดูดิอือ
เอาพี่น้องนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ได้สอบ10ตำรวจอยู่
ไทยก็ได้ไทยก็ได้เมื่อกี้มันมาไทยดีแล้ว
นะครับ เอาบอกอีสานข่อยก็บอกอีสานปันได
อ่ะ
สนะเจ้าก็มาขัดข่อยเนาะไม่ไงเอ้ย
อ่ะอ๋อขอโทษขอโทษโอเคโอเคไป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 ต่อไปต่ออ่ะ
แต่นี่พ่อเดี๋ยวมาจัดรายการตัวนี้
อืม
บ่คิดว่าเจ้าของนี่
สิโด่งสิดัง
สีดงสีดังปันใดก็เลยทดลองเอาไปลงทดลองเข้าไปในเฟซเบิงเข้ามาขอนแก่นมีด่านบอกน้ำแน่ในกลุ่มเฟซนั่นนะพี่น้องบัดนี้ข่อยก็เลยว่าโอ้ยข่อยทดลองเฮ็ดเล่นๆก่อนนะมันสิม่วนบ่เฮือ
อ่า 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 อืม อ่า
บ่ได้คิดบ่ได้ฝันพี่น้องคนเข้าไปฟังเบิ่งตั้งบัก
อ่า
พันแปดหมื่นคนพุ่นแหม
เอออย่าง
บัดนี้คนก็ติดต่อกับคืนมาหลายหลายทั้งกาฬสินธุ์อุดรชัยภูมิ
อืม อ่า ขี้คุยเนาะ
เมิดซุหม่อง
อืมแล้วไงต่อ
ก็เลยว่า สิฝากพี่ฝากน้องอย่าถิ่มคืน99ของเฮาได้อพี่น้องเด้อก็ให้พี่น้องสนับสนุนดีเจแต่ละท่านน้ำแน่เหมือนกับพี่น้องเคยขอเพลงกับดีเจบอลนี่ละ
อืม ดังดังดังแล้วจะยังอยู่ไหมดังแล้วจะคุยด้วยไหม
บ่ถิ่มผู้ใดจ้าคนดอกพี่น้องเอ้ยสิถิ่มกับไม่ไงนั่งอยู่หน้าไม่ผู้เดียวนี่ละ
อ้าว อืม จ้าดูซิเสียงหัวเราะเขาคือมันใช่เลยใช่ไหมคุณผู้ฟังอืม
ครับ
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วกับพี่น้องขอฝากไปน้ำเนนะครับเวลาย่ำเรื่องหลายๆเรื่องที่ว่าทั้งดีเจบอลเอาเขามาสนับสนุนกับพี่น้องบ่ว่าทั้งดีเจนุ่มนิ่มน้ำเน
ฝากอะไร ค่ะ
ให้พี่น้องซอยกันเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามากันหลายๆโปรโมทสักคืนสถานีเฮาน้ำนี่ละพี่น้องขอมาหรือว่าดีเจท่านใดจัดเพลงให้บ่ท่านบ่ต้องคนบ่ต้องเขียดกันพี่น้องครับ
ค่ะ <laughs>
เพราะว่าแต่บางเทียเพลงก็หาบางอันก็หาบ่ท่านได้เห็นบางเพลงก็หาบ่พอ
ค่ะ อืมเขาเรียกว่าแก้ตัวเนาะ
ผู้ฟังก็ใจเย็นๆกันจักหน่อยโทรมาแต่ละคนแต่ละสายย่ำเอาปันว่าไก่ต้มไก่
อ่า
หม้อต้มน้ำไก่บ่ทันได้เดือดจังซี่ล่ะ
เห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ฟังนี่แหละคือน้ำจิ้มของรายการพี่เขาจากที่คุณผู้ฟังไม่เคยฟังรายการลูกทุ่งนะดีเจ นุ่มนิ่มเข้าใจว่าคุณผู้ฟังบางท่านเนี่ยจะชอบฟังช่วงของเพลงสตริงแต่อยากจะบอกว่า คลื่น99ของเรานะคะเพลงลูกทุ่งสนุกมากกับดีเจบอลแต่ลดเสียง กุ๊กกู้ลงแล้วใช่ไหมไอ้กุ๊กกู้เนี่ยหนวกหูนุ่มนิ่มมากเลยนะรู้ปะ
อันเป็นสิทธิของฉัน